ปาณาติปาตาเวรมณี อทินนาทานาเวรมณี กาเมมุสาสุราเม ศีลคือข้อห้ามธรรมคือข้อให้ พุทธองค์ตรัสไว้ ชี้ทางใจให้ภาคเพียร เบญจศีลเบญจธรรม ท่องจำสมัยเราเป็นนักเรียนธรรมะไม่เคยแปลเปลี่ยน แต่เรายังจำได้ ไหม มาทวงคำมั่นหมู่บ้านศีลห้า ถือเป็นพันธะ ชาวพุทธทุกคนทั่วไทย สำนักพุทธขับเคลื่อนธรรม จุดเทียนสว่างที่กลางหัวใจ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ต้นแบบปี 2564 ประจำหนกลางนะคะ ในโครงการนี้ค่ะได้มีจังหวัดที่เข้าร่วมด้วยกันนะคะ ทั้งสิ้น 23 จังหวัดค่ะ โดยในแต่ละชุมชนแต่ละจังหวัดก็จะมีแนวทางและวิธีการปฏิบัติที่แตกต่างกันออกไปค่ะ วันนี้แหวนพาคุณผู้ชมค่ะ มาอยู่ที่ชุมชนวัดหนองฝ้ายอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ชุมชนแห่งนี้นะคะ ได้มีการสร้างรายได้จากการนำวัสดุที่มีอยู่ในธรรมชาตินะคะ มาก่อให้เกิดการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนั่นก็คือการทำตะกร้าสานนั่นเองค่ะ เรื่องราวของชุมชนแห่งนี้จะมีความน่าสนใจเพียงใดไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันนี้ คณะกรรมการหมู่บ้านรักษาศีลห้าประจำหนกลาง ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมที่จังหวัดกาญจนบุรี หมู่บ้านหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ หมู่บ้านนี้มีแนวทางในการพัฒนาและบริหารจัดการชุมชน เช่น การใช้มิติของความร่วมมือระหว่างบ้านวัดและราชการ จุดเด่นของหมู่บ้านคือกลุ่มชาติพันธุ์ บ้านหนองฝ้าย มีวัดหนองฝ้ายเป็นศูนย์กลางของการดำเนินกิจกรรม สร้างความสามัคคีปรองดองและสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในหมู่บ้าน โดยใช้หลักศีลห้าเป็นเครื่องมือ ประชาชนในหมู่บ้านหนองฝ้าย มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการรักษาศีลห้า เช่น การปฏิบัติธรรม มีความร่วมมือร่วมใจสามัคคีปรองดองและสมานฉันท์ในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่วัดมากขึ้น เช่น การทำบุญในวันพระ ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การสวดมนต์ และการรักษาศีลห้าในวันพระ ประชาชนได้ร่วมกันปฏิบัติกิจกรรมเหล่านั้น จนกลายเป็นวิถีชีวิตของคนบ้านหนองฝ้าย วันนี้คณะกรรมการหมู่บ้านรักษาศีลห้าประจำหนกลาง ขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า หมู่บ้านหนองฝ้ายเป็นหมู่บ้านต้นแบบ มีการส่งเสริมเพื่อให้เกิดความสามัคคี ปองดองและสมานฉันท์อย่างยั่งยืน ขอให้ชาวบ้านหนองฝ้าย ร่วมกันดำรงรักษาความดีงามนี้ไว้ให้สถิตมั่นคู่หมู่บ้านหนองฝ้ายตลอดกาลนาน
สวัสดีครับผมพิเชษฐ์ ไทยมีนะครับรองนายกเทศบาลตำบลหนองฝ้ายนะครับตอนนี้ยืนอยู่ที่วัดหนองฝ้ายนะครับแล้วก็วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับความปรองดองและสมานฉันท์ของคนในชุมชนนะครับหรือว่าคนในเขตตำบลหนองฝ้ายหรือเทศบาลหนองฝ้ายนะครับในอดีตที่ผ่านมาก็มีความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของชุมชนทุกๆชุมชนที่เข้ามาช่วยเหลือในงานวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประเพณีนะฮะตักบาตรเทโวการทำบุญเข้าพรรษานะครับเทศกาลสงกรานต์นะครับก็จะมีทุกชุมชนที่เข้ามาช่วยร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเข้ามาพัฒนาวัดแล้วก็เข้ามาทำบุญตักบาตรทุกๆวันพระนะครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะฮะก็งดไปเราก็ใช้วิธีให้ญาติโยมที่จะมาทำบุญเอาอาหารใส่ถุงแล้วก็มาวางไว้ที่จุดที่เรารับนะฮะตั้งไว้ที่วัดนะครับอันนี้ก็คือเป็นชุมชนนะครับหนองฝ้ายนะฮะที่เข้ามาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาวัดแล้วก็ให้ความช่วยเหลือวัดนะครับผมก็ในส่วนของผมนะฮะก็มีเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
จากความร่วมมือของคนในชุมชนวัดหนองฝ้ายอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่ได้มีกิจกรรมมากมายนะคะ และอีกทั้งคนในชุมชนค่ะ ยังได้มีกิจกรรมร่วมกันนั่นก็คือการนำวัสดุเหลือใช้จากธรรมชาตินะคะ มาก่อให้เกิดการสร้างรายได้ อย่างเช่นการถักตะกร้าสานหรือการทำตะกร้าสานนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ชุมชนจะเข้มแข็งไปไม่ได้ค่ะ ถ้าคนในชุมชนนะคะ ขาดการปฏิบัติที่มีคติธรรมประจำใจนะคะ และร่วมกันรักษาศีลห้าทางนี้ต้องเริ่มจากการปฏิบัติจากตนเองค่ะ ขยายไปสู่คนในครอบครัว คนในชุมชน สังคม และประเทศชาติในลำดับถัดไปนะคะสำหรับครั้งหน้าค่ะ แหวนจะนำเสนอหมู่บ้านต้นแบบรักษาศีล 5 หมู่บ้านไหนนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มีศีลสุขล้ำมีธรรมสุขใจ วอนพี่น้องไทย ช่วยกันใส่ใจจริงจัง ยุคสมัยสื่อออนไลน์ทั้งโถมโจมตีใจเราทุกทางมีศีลมีธรรมเคียงข้างชีวิตพบทางสุขใจ ย